Happy birthday to you Happy birthday to you.
ใครจะคาดคิดนะคะว่านักแสดงหนุ่มในซีรีส์ชื่อดัง
ครับ
นะคะวัยเพียงแค่ 21 เท่านั้นเองจะก่อเหตุคือฆ่าแฟนสาวนะที่ศพของผู้หญิงมีรอยแทงด้วยมีดเนี่ย20
อืม
กว่าแผล
ครับ
นะโดยประมาณนะคะเหตุสลดนี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะตำรวจสน.คันนายาวไปตรวจสอบที่แห่งนี้เป็นทาวน์โฮมสูง 2 ชั้นภายในห้องนอนชั้น 2 พบศพนางสาวชัชสรันอายุ 25 ปีสภาพคือนอนหงายเสียชีวิตอยู่ที่พื้นห้องข้างเตียงนอนค่ะก็มีบาดแผลถูกแทงที่บริเวณหน้าอกนะคะกว่า 20 แผลในที่เกิดเหตุค่ะทอยทอยหรือนายธนภัทร ชนะกุลพิศาลอายุ 21 ปีเป็นนักแสดงซีรีส์
อืม
ซึ่งก็เป็นแฟนหนุ่มของผู้ตายไม่ได้หนีไปไหนค่ะ รอมอบตัวกับตำรวจด้วยสีหน้าตื่นตระหนก
อืม
นะคะข้างตัวมีมีดปอกผลไม้ยาวประมาณ 5 นิ้วเปื้อนเลือดตกอยู่นายธนภัทรเล่าให้ฟังค่ะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็นั่งดื่มเบียร์กันอยู่ข้างล่างประมาณ 4 ทุ่มก็ขึ้นห้องนอนแต่ก็เกิดมีปากมีเสียงกันเรื่องที่ตัวเขาเนี่ยทำงานในวงการบันเทิงก่อนที่แฟนสาวเนี่ยจะไล่เขาออกจากบ้านระหว่างที่เขากำลังเก็บข้าวเก็บของแฟนสาวก็เดินไปหยิบมีดที่ห้องครัวเนี่ยแล้วก็เดินขึ้นมา จากนั้นก็มีการยื้อแย่งมีดกันจนทำให้แฟนสาวเนี่ยถูกแทงเข้าที่บริเวณหน้าอกหลายครั้งจนเสียชีวิต
อืม
ด้านพันตำรวจเอกวาสุเทพคงกล่อมค่ะผู้กำกับการสน.คันนายาวบอกว่าจากการสอบสวนนะคะ นายธนภัทรหรือทอยทอยเนี่ยรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพร้อมคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนและจะคุมตัวไปขออำนาจศาลอาญามีนบุรีฝากขังในวันพรุ่งนี้ต่อไปส่วนจะคุมตัวทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือไม่ยังไม่ชี้ชัดนะคะเนื่องจากก็ต้องเป็นความสมัครใจของผู้ต้องหา ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณภูมินทร์สารสมบูรณ์ก็ลงพื้นที่ไปสำรวจบ้านหลังนี้นะคะซึ่งเป็นบ้านของที่ผู้หญิงเสียชีวิตก็พบว่าประตูบ้านเนี่ยปิดเงียบคือด้านหน้าเนี่ยก็ถูกคล้องด้วยแม่กุญแจนะคะสอบถามเพื่อนบ้านค่ะเขาบอกว่า
ครับ
เพื่อนบ้านบอกก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงผู้ก่อเหตุกับผู้ตายทะเลาะกันแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรไม่ได้ยินเสียงฝ่ายหญิงร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็บอกด้วยว่าตลอด 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนับตั้งแต่ฝ่ายชายมาอาศัยอยู่กับฝ่ายหญิงทั้งสองคนเนี่ยมักจะทะเลาะกันเสมอเฉลี่ยสัปดาห์หนึ่ง 2-3 ครั้งบางครั้งผู้หญิงก็ไล่ผู้ชายออกจากบ้านด้วย
อืม
ฟังกันหน่อยค่ะ
ผมไม่แน่ใจเขาเถียงกันเรื่องอะไรแต่บางทีเขาก็ ทะเลาะกันแบบ บางทีผมก็ไม่สนใจเพราะเสียงมันดังดังแต่ว่าดังไม่ชัดว่าทะเลาะอะไรกันเท่านั้นเองใช่ก็บางทีเขาทะเลาะกันรุนแรงก็เขาไล่ผู้ชายออกจากนอกบ้านอะไรประมาณนั้นน้องเขาก็เป็นเด็กที่น่ารักเมื่อก่อนตอนที่ผมย้ายกลับไปอยู่ต่างจังหวัดสักประมาณ 6-7 ปีเขาก็ยังน่ารักอยู่แต่กลับมาก็ เหมือนว่าอารมณ์เขาเริ่มรุนแรงเขาเริ่มโตขึ้นอะไรแล้วอะไรอย่างนี้
ผู้หญิงอารมณ์รุนแรง
ก็เขา มีโรคประจำตัวของเขาอยู่
ซึ่งเรื่องนี้ก็สอดคล้องนะคะกับผู้ตายที่เคยโพสต์ภาพใบรับรองแพทย์ว่าเป็นโรคซึมเศร้าเมื่อปี 2562 ระบุข้อความว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการที่เธอเนี่ยโดนทำร้ายจากคนที่รักทั้งอดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นในการป่วยซึมเศร้าและไบโพล่ามาเป็นเวลากว่า 2 ปี แล้วก็พบด้วยว่าเจ้าตัวได้โพสต์ภาพขับรถเบนซ์หรูค่ะชนท้ายรถกู้ภัยขณะที่กำลังจอดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งก็ทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับบาดเจ็บนะคะตรงแยกพระราม
อืม
9 ประดิษฐ์มนูธรรมเมื่อช่วงเช้ามืดของเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้วย
ครับ
ทีนี้ทีมข่าวเราก็ไปดูที่สตอรี่ IG ของทอยทอยนะผู้ก่อเหตุ
อืม
เห็นภาพนี้ค่ะเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดไม่กี่ชั่วโมงก่อนก่อเหตุเจ้าตัวเนี่ยอยู่ในชุดสีแดงแล้วก็แฮชแท็กว่าเนโกะของทอยทอย
ครับ อืม
แล้วก็แฮชแท็กว่าทอยทอยสตอรี่นะคะก็ดูแล้วหลายคนก็มองเอ๊ะก็ไม่ดูว่าจะมีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นไม่ได้มีนัยยะว่าจะฆ่าแฟนหรือเครียดอะไรเลยไม่มีข้อความตัดพ้อใดๆเลย
อืม อืม
ส่วนเสื้อสีแดงเนี่ยนะคะก็เป็นชุดเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ ที่ใช้ในการก่อเหตุสลดด้วย
อืม ครับ
ชาวเน็ตไปคอมเมนต์กันค่ะว่า เอ๊ะแบบนี้คุณมีสิทธิ์อะไรไปฆ่าคนอื่นอะ
อืม
บอกว่ายื้อแย่งมีดกันแต่หน้าอกผู้หญิงโดนแทง20 ครั้งมันไม่น่าจะใช่นะ
ครับ
ก็มีความคิดเห็นต่างๆนานากันไป
โดยเฉพาะเรื่องของที่ร่างของผู้ตายเนี่ยมีแผลถึง20แผลนี่แหละ แล้วตัวทอยทอยเขาบอกว่ายื้อแย่งมีดกันประเด็นนี้แหละฮะที่คนเอ๊ะแล้วก็สงสัยมากว่ายื้อแย่งกันยังไงทำไมตัวผู้หญิงถึงมี20แผล
ค่ะ
มันดูมีเงื่อนงำอยู่นะครับสำหรับคดีนี้เดี๋ยวรอความคืบหน้าจากทางตำรวจต่อไป